บอกให้โก้มันเอาฟิล์มสมเด็จมาหน่อยดิ
ฟิล์มสมเด็จ ฟิล์มฟิล์มเมื่อกี้แค่ไหนใหญ่
อืมอยากรู้ว่าเป็นไง คือพระของ ของพี่อะดีนะ แต่เพียงแต่ว่าเออ แต่องค์ที่ดูจะมีราคากับเก๊แต่พวกสมเด็จเนี่ยไม่แท้ สมเด็จไม่แท้ฮะ ไหนวะ
เก็บด้านบน เลี้ยงไฟ ด้านบน
ไหนวะไอ้ นี่มึงสวด สวดยันฟิล์มกูเลยเหรอเนี่ย
สวด สวดสวดเป็นไรสด
ไหนวะ
ถ่ายแบบสว่างเนี่ย อยากว่า
ไหน
ซ้ายครับด้านซ้ายเนี่ยอย่าด้านเนี่ย
ไหน นี่ถามจริงนี่มึง
ที่ยังเห็นอยู่เลยอ่ะ
นี่มึงถามจริงนี่มึงเป็นรองเจ้าวาดปะวะไอสัตว์สวดเก่งเหลือเกิน
ขาเดียวขาตะละ
โอ้โห มึงนี่สวดแบบเลอะเทอะมากเลยไม่มีเค้าโครงการอันนี้ไม่ได้ครับ
นี่ไม่ได้ครับขอบคุณครับ
คือผมเพิ่งเช่าสมเด็จมาองค์หนึ่งนะครับประมาณก็ หลายล้านฮะผมเช่ามาหลายล้านนะผมก็บอกให้มันเอ็กซเรย์หน่อย มันบอกพระผมเนี่ยเส้นวิ่งเต็มคอเลยคอเคอล้าวหมดเลย นี่กูส่องยังมองไม่เห็น
เนี่ยเฮียได้นะเฮียเฮียว่าเฮียดูดิฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ยฝั่งฝั่งขวาฝั่งฝั่งซ้ายเนี่ยซ้ายเราเนี่ยซ้ายบนอ่ะ
ไหน ไหน อ่ายังไง
เดี๋ยวมันจะเป็นลานวิ่งไปนู่นอ่ะ นี่มานี่เอา จริงผมจริงเขาดู
ไม่ทันไรให้เขาวัดแล้ว หาว่าสวดเก่ง
กูกูว่ามึงเนี่ยเป็นรองเจ้าวาดได้เลยนะ
วางเลยพี่เอาที่ที่เจ้า เอาเอาชนะมานี่ชนะสามนี้จ้ะ เอามาใหม่เหรอ
ไอ้ต้นดูยังดูฟิล์มยัง ไปให้ดูไป แล้วมึงอย่าเขินนะ ไอ้เฮียมั่วชิบหาย มึงนี่มั่วแบบมั่วเลอะเทอะมาก
เดี๋ยวลดได้เยอะไหมล่ะ
มั่ว มึงไปให้มันดูก่อนนะโอ้โหเลอะเทอะกูซื้อมาตั้งหลายล้านไอ้เฮียนี่สวดบอกคอร้าวคอหัก แม่ มึงนี่เป็นรองเจ้าคณะได้เลยนะมึง
เจ้าคณะจังหวัด
เจ้าเจ้าคณะประเทศเลยมึงไอ้สัตว์สวดเก่งเหลือเกิน ภาษาเซียนพระเนี่ยเขาว่าสวดสวดหมายถึงตำหนิ ของคนอื่นนะฮะ เขาเรียกว่าสวดนะครับแต่อันนี้มันโอ้โหนี่เป็นรองเจ้าคณะประเทศเลยไม่ใช่จังหวัดนะไม่ใช่ไม่ใช่อำเภอนะ นี่แม่งสวดแบบโอ้โหสวดแบบไม่มีข้อมูลไม่มีอะไรเลยบอกล้าวมันบอกผมว่าล้าวเนี่ยจากนี่ชนนู่นเลย ยังไม่เห็นสักเส้นหนึ่งเลยมึงนี่แม่งมั่วชิบไอ้เหี้ยเห็นของมึงอยู่คนเดียว
เตรียมเครื่องบวช